สลามอะลัยกุมสวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็มากู้เบ็ดกันนะครับผมคือจริงๆแล้วเราปักกัน รอบก่อนที่ผมบอกว่าเป็นหน้าหนาวเพราะว่าเป็นหน้าหนาวจริงๆนะผมเพราะว่า น้ำก็ไม่มีแล้วนะฮะน้ำลดไปเยอะอากาศก็หนาวเย็นนะฮะ แต่ว่าปรากฏว่ามี ฝนตก อีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สี่ครับผมก็ ตอนนี้ก็น้ำลดแล้วนะฮะคือตอนที่ผมลงคลิปปลาไหลก็คือช่วงของ น้ำมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ฝนปีนี้มันค่อนข้างที่จะ แปลกไปหน่อยนะฮะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ครับผมคือรอบนี้ก็เป็นรอบ แรกที่มาปักหลังจากที่น้ำลดนะครับผม คือจริงๆแล้วพ่อมานะฮะเมื่อวาน มาตอนเช้ามาดูหมายกันนะฮะเสร็จแล้วพ่อลองปัก ประมาณห้าคันห้าหลังนะฮะ พอมาตอนเย็นกะว่าจะมาปักเพิ่ม ก็ ปรากฏว่าติดปลาปลาปลาชะโดครับผม ไซส์โลครึ่งนะฮะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะลองลงให้ดูเพราะว่าผมถ่ายผมให้น้องผมถ่ายนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้มาด้วยครับผมไปดักปลาไหลนะฮะ
Tumai tumai dia wajak. Tumai tumai. Tengok jalan. Tumai tumai.
Ni atuh.
Tumai tumai tak atau lah.
Kofa.
Tumai tumai tumai. Tu ramai.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โลครึ่งโอเค มาดูขั้นแรกกันครับผมเอ๊ะ ขั้นแรกไม่มีตัวครับผมเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ไม่มีตัวครับ ครับเห็นขาวๆนะฮะตรงนี้ น่าจะเป็นปลาช่อนครับ ตายครับผมบิสมิลลาห์ โอ้ยอ๋อมันเล็กนะ ใช้ได้อยู่นะครับผมเอาสากครับเอา เอาปุ๊ ตายครับผม อืม ครับเอาออก โอเคครับผม ใหญ่อยู่ฮะ ไซส์น่าประมาณ เจ็ดแปด ขีดครับดูครับ โอ้ยใหญ่ครับ เอาละครับผม ก็สรุปปลาเช้านี้นะฮะก็ได้แค่ตัวเดียวครับผม ไซส์น่าจะได้เจ็ดขีดแปดขีดนะแต่ว่าก็ดูใหญ่อยู่นะครับผม <coughs> สรุปคือได้ปลาชะโดตอนเย็นหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะครับเจอกันใหม่ครับเอาละครับผมตะกี้เสร็จกู้เบ็ดนะฮะก็ได้หนึ่งตัวนะครับผมปลาปลาช่อนนะไซส์ประมาณ เจ็ดแปดขีดนะครับผมแล้วก็ผมก็มากู้บังลันนะฮะผมก็ไม่ได้ถ่ายแบบที่ลงคลิปนะเพราะว่าผมลงไปเยอะแล้วนะฮะกลัวว่าจะเป็นการเป็นคลิปซ้ำๆพอจะทำให้คลิปปลาไหลเยอะเกินก็เลยกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่าอยากจะบอกว่าเสร็จกู้เบ็ดผมก็มาเก็บนะฮะดูครับตัวนี้นะอาจจะได้สี่โลนะแต่ว่าสามโลแน่นอนอยู่แล้วครับมีตัวโตๆครับผมไซส์ใหญ่ๆนะฮะบังลันทั้งหมดผมลงทั้งหมดยี่สิบกระบอกนะครับแล้วก็ไม่เข้าห้ากระบอกตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นสิบห้ากระบอกเข้านะฮะยี่สิบเข้าสิบห้าไม่เข้าห้าก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าผลงานตรงนี้ฮะผมเทเรียบร้อยแล้วครับผมที่ผมไม่ได้ถ่ายอีกอย่างหนึ่งผมก็รีบด้วยฮะต้องไปโรงเรียนแล้วก็คลิปก็เยอะด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงค่อยทำคลิปอะไรอีกทีหนึ่งฮะแต่ว่าก็วันนี้ได้ปลาหนึ่งตัวแต่ว่าของแถมปลาไหลก็คือสุดยอดครับมีแต่ตัวใหญ่ๆฮะวันนี้ฮะสามโลกว่าแน่นอนไม่รู้จะถึงสี่โลหรือเปล่าครับดูครับยกให้ดูครับคือปลาไหลนี้ผมดักแทบจะทุกวันเลยครับผมคือบางทีก็ลงคลิปบางทีก็ไม่ไม่ลงคลิปนะฮะอยากจะบอกว่าอันนี้คืองานนอกจากการสอนเด็กนะฮะก็คืออันนี้เป็นงานเสริมที่แบบว่าหลักๆเลยนะฮะแล้วก็การปักเบ็ดก็ก็เวลามีเหยื่อก็ไปนะครับเวลามีหมายดีๆก็ไปแต่ว่าปลาไหลนี้แทบจะทุกวันเลยครับผมสัปดาห์นี้ผมยังไม่ได้หยุดนะเริ่มตั้งแต่วันวันพฤหัสจนถึงวันพฤหัสนี้ก็หนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับผมยังไม่ได้หยุดเลยก็ลงไปแล้วสองคลิปผมก็ยังกำลังตัดต่ออีกหนึ่งคลิปครับผมเป็นการดักปลาไหลร่วมกับการปักเบ็ดในนานะครับผมอ่ะแต่ว่าวันนี้ก็โอเคเลยครับผมก็อยากให้เพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ฝากให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามครับผมขอบคุณที่ดูคลิปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เป็นหมายที่ผมมาเมื่อวานนะฮะ ตรงนี้ครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นนาฮะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะวางกระบอกปลาไหลตรงที่นาก่อนแล้วก็ค่อยมา ถ้ามีเวลาวันนี้ผมก็จะลงฮะ ถ้าไม่มีเวลาผมก็จะดักพรุ่งนี้เลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ บายครับ ใหญ่อยู่ฮะ ดูครับ โอเคครับผม